รถคันนี้มีปัญหาความร้อนนะครับ อันนี้เราทำการแก้ไขแล้วก็ เรามาเช็ค coolant temp อุณหภูมิลงแล้วเนี่ย อืม รอบเครื่องยนต์นะ แล้วก็ ความเร็ว แบตเตอรี่ นี่ต้องนั่งหลังละ ช่างบอยเป็นพลขับ คันนี้ได้ทำการ service ตัวหม้อน้ำนะฮะ แล้วก็มอเตอร์พัดลม แล้วก็ไล่ระบบ หล่อเย็นใหม่หมดเลย อุณหภูมิขึ้นลงปกตินะ เนาะใช่ไหมนะ
ครับ
เออ
อันนี้ อันนี้ดูอุณหภูมิไม่ได้ครับ
ตัวนั้นไม่มีเกจความร้อนขึ้น เราก็ต้องใช้เครื่องมือเช็คนะครับ เนี่ยชะลอชะลออุณหภูมิมันก็ตก ตกลงมาแล้ว เดี๋ยวยูเทิร์นเสร็จก็ลองวิ่ง แปดสิบ ร้อย ดู ไป
แปดสิบ
อืม ออกตัววิ่งความเร็วขึ้น แบตเตอรี่ กำลังชาร์จดีนะครับ ความเร็วลดแล้วก็รอบเครื่องยนต์ นี้อุณหภูมินะ coolant temp ขึ้นมาประมาณ แปดสิบแปด องศาก็คือไม่เกินนี้ ไม่เกิน เก้าสิบ กว่าก็คือดี แต่ เก้าสิบ ก็ยังอยู่ใน ในอุณหภูมิที่พอดีนะ ถ้าไม่ขึ้นเกินร้อย ก็ใช้งานไม่เกิดปัญหาก็ดูแลเรื่องน้ำยาหล่อเย็นเอาครับ ได้
ลดอีกแล้ว
อ่า นี่เราก็จะมาถึง ร้านเราแล้วนะครับ ก็จังหวะชะลออุณหภูมิลงปกติ อ้าวดับ
เงยหน้ามัน
โอเค
แล้วก็จะเอาไปขึ้นตั้งศูนย์
เอ ซี นะฮะ เดี๋ยวไปเปิด อืม ก็ระบบทำงานปกติ แต่ว่าตอนนี้อุณหภูมิ coolant temp อยู่ที่ แปดสิบสาม องศา อ่า เดี๋ยวเราลองปิดแอร์ว่า แปดสิบสาม องศาตัวพัดลมยังทำงานอยู่ไหม พัดลมยังไม่ทำงาน เดี๋ยวรอก่อน พัดลมทำงานแล้วบอก
เสร็จแล้ว
พัดลมทำงานตอนที่อุณหภูมิ เก้าสิบสี่ นะฮะ คือตัวนี้เราปิดแอร์ไว้เพื่อเช็คนะฮะ ว่าทำงานปกติไหม โอเค อุณหภูมิมันตกไงเฮียปล่อยคันเร่งเมื่อกี้ โอเคครับ